ส่งมอบอีกหนึ่งคันกับกระบะไททัน ขับสี่ four wheel วู้ฮู้
រំលួប្រពន្ធនៃបងបងមុនហាសិបភាគរយអូននឹងសម្រួលជាមួយម៉ែអូនហើយបងត្រៀមសិនអូនកំពុងអស្រីព្រោះតែពេល
สวัสดีค่ะพบกับปอปุ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปอปุ้มมีรถหนึ่งรุ่นนะคะ มานำเสนอนะคะ ก็คือรุ่นไททันขับสี่ four wheel คันนี้นะคะ เดิมทีรถคันนี้นะคะ ของเราเป็นสีเงินเงินนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ คันนี้ลูกค้าอยากได้สีแบบแจ่มๆเราจัดให้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าปอปุ้มติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้างเชิญเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าเดิมอยู่นะคะแต่ว่าแรปคันนี้เข้าไปมันก็จะตัดกับตัวสีดำเงานะคะ มากันที่ด้านล้อด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ใส่ในส่วนของซุ้มล้อหกนิ้วนะคะ รวมถึงล้อแม็กนะคะ ขอบสิบแปด แต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนแค่ยางซูแม็กนะคะเป็นของออฟโรดนะคะ ซึ่งเดิมล้อแม็กของเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ไปดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมในส่วนของที่กันสาดนะคะ เบ้ามือรองจับนะคะ ตัวนี้มีให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะและที่สำคัญเลยนะคะ มีในส่วนของ roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตัวของแรปก็คือจะเป็นสีนี้ แต่ว่าลูกค้าสามารถที่จะเห็นได้ถึงหลายเฉดสีเลยนะคะ ส้มก็ได้แดงก็ได้ แล้วก็บางบางมุมก็ได้สีชมพูด้วยนะคะ ตรงนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปขับสี่ four wheel แล้ว เพราะฉะนั้นออปชั่นมีครบมีเต็มหมดเลยทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องโปรโมชั่นนะคะปอปุ้มมีให้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือออกรถอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่งเต็มให้แบบนี้เลยนะคะ สนใจโปรโมชั่นติดต่อมาหาปอปุ้มได้แล้วก็ที่เพจนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับปอปุ้มและทีมงานด้วย เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ច្បាំងបងមែនមិនមែនស្រួលទេទ្រូងអូនកំពុងណែនរកនឹងគ្រប់វិធីចង់ជួយបងមែនទេ
ขอส่งมอบแล้วกับกระบะไททันขับสี่
អឺ អឺ
four wheel คันนี้ค่ะ
អឺ អឺអឺ។